สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับมาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังจากสร้างงานบิวอินครับเพิ่นเข้ามาทำงานแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็รถอย่างหลายครับ ทั้งรถสร้างทั้งรถ นะครับพ่อเอก รถตู้ทีมงานรถตู้เพิ่นพี่น้อง นะครับ บริเวณภายนอกก็สิประมาณนี้พี่น้องนะครับ ช่างศรีสะเกษเพิ่นมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านครับเพิ่นเข้ามา เฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ จุดใดเดี๋ยวสิพาไปรับชมครับ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเบิ่งข่าวสาร นะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บ่มีความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วครับ แต่ละจุดแต่ละหม้องนะครับ นะครับ บริเวณภายนอกพี่น้อง ก็รถอย่างหลายครับมื้อนี้ นะครับ บริเวณภายนอกก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่างนี่ครับเฮ็ดห้องน้ำข้างหลังพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมานะครับ มาฝังท่อพี่น้อง ฝังท่อน้ำเสียครับ นะครับถังบำบัด เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นะครับบรรยากาศรอบนอกพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ นะครับบรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง นะครับ นะครับบรรยากาศรอบนอกพี่น้อง นะครับคอกงัวเพิ่นก็บ่ทันได้ย้ายครับ เพราะว่า ดินยังบ่ได้ถมพี่น้องนะครับ ดินในจุด ที่เพิ่นถมสาครับ เพิ่นยังบ่ทันมีดินมาถมครับ เพราะว่าดินมันหล่มหล่มแรงครับ หม้องถมสาพี่น้อง นะครับ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่างเพิ่นมา เฮ็ดท่อครับบัดนี้ มาฝังท่อนะครับ อันนี้ผมก็สิอยู่ฝั่งหลังบ้านครับ นี่ครับฝั่งหลังบ้าน นี่ครับหม้องนี้ก็หน้าเพิ่นก็สินี่ครับ พวกน้ำเสียน้ำหยังก็สิไหลลงมาพี่พี่น้องนะครับ อืม ถังบำบัดครับ ถังยางใหญ่เด้อพี่น้องนะครับถังสีดำๆครับ ช่างเพิ่นกำลังขุดอยู่พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับถังบำบัดใหญ่แล้วก็มาบ่อซึมพี่น้องนี่ ครับ งานก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องช่างก็เร่งเต็มที่ครับบ่ต้องห่วงพี่น้องครับ ว่าสิเสร็จแล้วทันบ่ทันแน่นอนครับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นี่ครับ ช่างกำลังขุดพี่น้องขุดรอบห้องน้ำ เพราะว่าถังเราก็สิอย่างใหญ่ครับ นี่ครับการทำงานพี่น้อง เริ่มขุดลงแล้วนะครับ ดินก็สิขุดง่ายแหน่พี่น้องครับ เพราะว่าถมยังบ่ทันโดนครับ
อันนี้ผมบอกกันเนาะ
นี่นะครับความคืบหน้าพี่น้อง นะครับ ก็สิเอาไม้มากั้นดินไว้พี่น้อง เพราะว่าย้านลงนาเพิ่นพี่น้องครับ นี่ ย้านดินลงนาเพิ่น นี่ครับพี่น้องความคืบหน้าครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ ห้องน้ำครับ หม้องนี้ครับหม้องนี้เราก็สิเอาดินนี่ครับทยอยเข้าถมเลยเด้อครับนี่ สิบ่ให้มีน้ำขังแบบนี้พี่น้องให้มันไหลลงท่อลงหมดนี่ครับ นี่ครับพ่อใหญ่มาเบิ่งครับพี่น้องมาตรวจงาน เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับการทำงานของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับเพิ่นมา มาฝังท่อพี่น้องนะครับท่อน้ำเสียนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับมีความคืบหน้า ไปจั่งใดเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ